สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับมาพบกับสมเด็จนะครับนะลังนี้นะครับเป็นลังแรกนะครับแล้วก็น่าจะไม่มีลังที่2พี่นะของนำฤกษ์นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับจะสร้างน้อยด้วยพี่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไว้นะครับซึ่งนะเวลาตามหานะครับผมเชื่อได้เลยว่านะครับ จะเป็นรายการนำฤกษ์นะครับที่พี่ๆจะตามหากันแรกๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับนะรายการแรกกันเลยนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทางไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับมาครับมาเริ่มรายการที่1กันเลยฮะ รายการแรกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นโซนติดจีวรนะครับนะเต็มนะครับติดจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับเขียนไว้ชัดเจนพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข24ฮะรายการนี้ขอที่300นะฮะ300ฮะนะฮะนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ฮะ รายการที่2เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้นะฮะโซนฝังพลอยเสกเกจินะครับหลวงปู่เวิร์นนี่นะเสกกวนสารของหลวงปู่เวิร์นเลขค้นเบอร์หมายเลข2ครับนะเลขรองแม่ทัพฮะรายการที่2ครับ รายการนี้หลวงปู่เวิร์นนะครับเอาไป250 บาทพอพี่นะธงชาตินะครับ ต่อมารายการที่3ครับ รายการที่3เปิดมาพี่รายการนี้ลายไม้นะลายเสือลายไม้จัดเต็มมี4แบบนะฮะเราเปิดออกมาแบบที่3ฮะนี่นะฮะ รายการนี้นะครับผมเปิดเท่ากันหมดแล้วเนาะองค์ละ500 บาทนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข57นะครับเขาเปิดกับองค์600 900พี่ชายนะครับน้องขอที่500 บาทพอนะรายการนี้นะฮะรายการที่3นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นโซนนะฮะเนื้อผงน้ำมันฝังเม็ดแร่นะครับนี่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นี่ฮะ เลข code number นะครับหมายเลข39นะฮะเลข code number หมายเลข39ครับพี่รายการนี้ฮะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นโซนสีประจำวันเกิดนะฮะหน้ากากนวะหรือเปล่าพี่นี่ฮะเลข code number หมายเลข68ครับรายการนี้เอาไป300นะพี่นะเอาไป300 บาทครับรายการที่5นะครับมาลุ้นกันต่อครับรายการที่6ฮะ โอ้โห รายการที่6นะฮะรายการนี้เป็นปัดทองลายเสือลายไม้ฮะ เป็นปัดทองครับโอ้โหสวยจริงองค์นี้นะฮะ เลข code number หมายเลขเฮ้ย 9ตัวเดียวเหรอครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเลข9ตัวเดียวครับองค์นี้นะฮะ โอ้โห สวยจริงนะองค์นี้สวยจริงผมขอที่400แล้วกัน นะเอ้ยรายการนี้ผมขอ350แล้วกันพี่นะ350 บาทแล้วกันนะครับนะให้กับเลข9หน่อยพี่นะครับโอ้โห อนาคตยังไงเลข9มัน ต้องที่สุดอยู่แล้วนะพี่นะคือที่สุดอยู่แล้วนะฮะเลข1เลข9เลข8นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ฮะเปิดออกมาครับพี่นะโซนปัดเงินนะฮะ เนื้อผงธูป108นะครับเนื้อผงธูป108ครับเลข code number หมายเลข26ครับรายการนี้รายการที่7นะครับรายการนี้ขอที่300 บาทนะครับนะ300 บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้เป็นโซนเรืองแสงนะครับเป็นโซนผิวเรืองแสงฮะรายการนี้เลข code number 60นะองค์นี้องค์ที่8ขอที่280 บาทครับขอที่280 บาทนะพี่นะองค์เรืองแสงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9รายการที่9เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นมวลสารแบงค์ขวัญถุงนะฮะเกจิของพระอาจารย์ต้อมนะครับ มวลสารแบงค์เกจิของพระอาจารย์ต้อมนะครับ รายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับเลข code number หมายเลข24นะครับขอแบ่งปันที่250นะฮะ ขอแบ่งปันที่250 บาทครับพี่ชายรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10โซนปัดทองลายเสือนี่โอ้โหปัดทองลายเสือมาครบเลย โอ้โหองค์นี้เลข code number หมายเลข7นะฮะนะขอที่350 บาทพี่นี่ฮะ สวยจริงนะครับขอ350 บาทครับพี่ชายรายการนี้นะฮะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะฮะ รายการที่11เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นโซนสีประจำวันเกิดครับสีเขียวนะฮะเลข code number เลข63รวมกันได้9ครับ นี่ฮะรายการที่11นะครับเอาไป250 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นลายเสือปัดทองฮะ นี่ฮะ เลข code number องค์ที่12ครับเลข code number หมายเลข32ครับรายการนี้นะครับขอที่350นะครับขอที่350 บาทนะครับ สวยๆนะ มาดูกันต่อครับรายการที่13นะครับ รายการที่13เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้โซนสีประจำวันเกิดสีเหลืองครับ นี่ฮะโซนสีประจำวันเกิดสีเหลืองครับนะรายการนี้เลข code number เลข56ฮะ เลข code number เลข56ครับรายการที่13นะครับ มาดูกันต่อนะครับรายการที่14นะฮะ รายการที่14เปิดออกมาโซนมวลสารเก่านะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับนี่มวลสารเก่าหลวงพ่อกวยฮะ เลข code number 69นะมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยผมขอที่450นะ องค์นี้ผมขอ450บาทครับพี่ชายรายการที่14นะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการที่15นะครับรายการที่15เปิดออกมาฮะโอ้โหรายการนี้ลายเสือเลยพี่นะ องค์นี้ขอที่500บาทเหมือนเดิมพี่ชายเลข code number หมายเลข18นะครับขอที่500บาทเหมือนเดิมครับเลข code number หมายเลข18นะฮะ นี่ฮะรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ฮะมาลุ้นต่อฮะรายการที่16นะฮะ รายการที่6เปิดออกมาเป็นธงชาติแนวขวางฮะ ธงชาติแนวขวางพี่เลข code number หมายเลข13ฮะ รายการที่รายการที่16นะครับขอที่250บาทพอพี่ขอที่250บาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่17ฮะ รายการที่17เปิดออกมารายการนี้เป็นลายธงชาตินะฮะ มวลสารเสกเกจิพระอาจารย์ต้อมครับเลข code number 40ครับองค์นี้ขอ300บาท องค์นี้ขอที่300บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่18ฮะ รายการที่18เปิดออกมาครับรายการนี้เป็น เนื้อมวลสารเก่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนะเป็นหน้ากากนวะนะครับ นี่ฮะหน้ากากนวะเลข code number หมายเลข3ด้วยนะฮะองค์นี้ขอที่400บาทพอพี่ขอที่400บาทพอพี่นะฮะมวลสารเก่าหน้ากากนวะนะครับ ต่อมารายการที่19ฮะ รายการที่19เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นโซนเหลืองแสงสีเขียวอะโซนเหลืองแสงสีเขียวครับรายการที่19เลข code number หมายเลข45ครับรายการนี้เอาไป280บาทพอพี่นะครับรายการเหลืองแสงนะพี่ชายนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการนะฮะ ที่20ครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นนะครับเนื้อไม้ลายเสือนะครับ นี่ฮะ โอ้โห องค์นี้ รายการนี้เลข code number หมายเลข70ครับองค์นี้ขอที่450บาท ขอที่450บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่20นะครับนะฮะ EP นี้ก็มีแบ่งปันนะฮะ20รายการนะพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ